สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะสำหรับเช้านี้นะ เดี๋ยวแอดจะวางแนวทางให้หวยหุ้นนะคะ ทั้งหมดสามหุ้นด้วยกันนะคะ ก็คือนิเคอิเช้านะคะ จีนเช้า แล้วก็ฮั่งเส็งเช้านะคะ สมาชิกท่านใดนะคะที่ชื่นชอบในการเล่น หุ้นนอกต่างๆนะคะ ก็สามารถ เอาไปเป็นแนวทางเล่นได้นะคะสำหรับเช้านี้เนาะ นิเคอินะคะสำหรับเช้านี้นะคะ สมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรนะเอาไว้ใช้เองนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ เพราะว่าถ้ามีเวลานะคะแอดถึงจะวางให้นะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงไม่ได้ไลฟ์สดมาบอกแนวทางแบบนี้ตลอดตลอดนะ สมาชิกท่านใดสนใจที่จะซื้อสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยลาวหวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกนะคะหวยยี่กีนะคะ มีทุกสูตรมีทุกหวยเลย สูตรของแอดจะเป็นสูตรสองตัวนะคะ ใช้รูดสิบเก้าประตูบนล่าง และก็วิธีการไล่เจาะนะ สนใจก็ทักมานะคะ มี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม ใครจดไม่ทันนะคะ สามารถย้อนดูที่ต้นคลิปได้นะจ๊ะะตอนนี้แอดไลฟ์สดอยู่นะคะนิเคอิเช้าค่ะ เดี๋ยวแอดจะบอกมีนิเคอิเช้า จีนเช้า แล้วก็ฮั่งเส็งเช้านะคะ ใครชื่นชอบในการเล่นทั้งสามหุ้นนี้ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางสำหรับเช้านี้ได้นะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะอ่าอันนี้ขออภัยนะคะ อ่าสำหรับนิเคอิเช้าค่ะ อ่าเด่นวิ่งรูดนะคะศูนย์กับห้าค่ะ ตัวเจาะศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะคะ ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้า ศูนย์ค่ะ สมาชิกท่านใดค่ะชื่นชอบในการเล่นนิเคอิเช้าสามารถไปเป็นแนวทางสำหรับเช้านี้ได้นะคะอ่าต่อไปค่ะเป็นจีนเช้าค่ะ หุ้นจีนนะ ต่อไปเป็นจีนเช้านะคะ เดี๋ยวต่อด้วยฮั่งเส็งเช้านะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วย ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรเอาไปไว้เล่นเองนะคะ เป็นแนวทางในการเล่นก็สามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ สูตรของแอดนะมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าจิ้มมั่วๆไปในแต่ละวันนะคะ แทงมั่วๆไปอย่างน้อยมีสูตรก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ สูตรของแอดซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ ซื้อเพียงครั้งเดียว สูตรทุกสูตรสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเนาะอ่าต่อไปจีนเช้าค่ะ อ่าหุ้นจีนเช้านะคะ อ่าใครที่ชื่นชอบเนาะ จีนเช้าค่ะคำนวณได้ หกกับเจ็ดนะคะ สมาชิกท่านใดอ่ะที่ในแต่ละวันนะคะ ชอบชอบเล่นพวกหวยหุ้นพวกนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่มีแนวทางในการเล่นนะคะ สามารถซื้อสูตรแอดไปใช้ได้นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ เน้นวิ่งรูดเนาะอ่าตัวเด่นค่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูสองหุ้นหน่อยจีนเช้าค่ะ เด่นวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะ ตัวเจาะหกห้า หกสี่ หกสาม หกสอง หกหนึ่งนะคะ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสองค่ะ อ่าเดี๋ยวต่ออย่างรวดเร็วค่ะ ฮั่งเส็งเช้านะคะ ฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งเช้านะคะ ฝากสมาชิกทุกท่านนะคะ ฝากกดแชร์ให้แอดหน่อยเนาะในกลุ่มหวยหรืออะไรก็ได้ค่ะ อ่า ฮั่งเส็งเช้านะคะ สูตรของแอดเป็นสูตรสองตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการไล่เจาะเนาะ สมาชิกท่านใดค่ะ สนใจจะซื้อสูตรเอาไปไว้ใช้เองนะ ทักแอดมานะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม มี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ สูตรของเราขายมาหลายปีแล้วนะ เราไม่ทราบว่าสมาชิกท่านใดเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ จะไม่มีการอ้างอิงใดๆทั้งสิ้นนะคะว่าสูตรนี้มีแล้วขอเงินคืนไม่มีนะคะ ไม่ยินดีคืนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกกรณีนะคะดราม่าโวยวายบล็อกทันทีนะคะแปดหกแปดห้า แปดสี่แล้วก็แปดสามเดี๋ยวขอแอดเขียนก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะใจร่มๆนะคะ อ้าวฮั่งเส็งค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหรือยังคะ อ่านิเคอิเช้า อ่าเดี๋ยวแอดไล่ให้เลยนะคะ นิเคอิเช้าค่ะ เด่นวิ่งรูดศูนย์ห้าค่ะ ตัวเจาะศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ จีนเช้าเด่นวิ่งรูดหกกับเจ็ดค่ะ หกห้า หกสี่ หกสาม หกสอง หกหนึ่งนะคะ เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสองค่ะ ฮั่งเส็งเช้าเด่นวิ่งรูดศูนย์กับแปดนะคะ ตัวเจาะศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่ แล้วก็แปดสาม โอเคค่ะ ทั้งหมดสามหุ้นนี้นะคะ เป็นตอนเช้านะ เดี๋ยวถ้าสะดวกอ่ะแอดจะมาต่อตอนบ่ายให้นะคะ ถ้ามีเวลานะ แต่สมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรจะเอาไปไว้ใช้เองก็ทักมาค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม มีทุกสูตรมีทุกหวยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาล หวยลาว หวยหุ้นไทยนะคะ หวยหุ้นนอก หวยยี่กียี่กีตอนนี้มีทั้งหมดห้าเว็บค่ะ มีเว็บหวยห้องสีฟ้า เว็บลอตโต้ วี ไอ พี เว็บยี่กี วี ไอ พี เว็บมาวินนะคะ แล้วก็เว็บรวยนะ ใครเว็บรวย ใครที่ต้องการซื้อสูตรเว็บรวยนะคะ ตอนนี้มีแล้วก็ทักแอดกลับมาได้นะคะ แอดจะไม่ทักไปนะคะ ให้สมาชิกทักกลับมาเองเนาะ จะไม่มีการทักกลับไปใดๆทั้งสิ้นนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะ ยี่กีสมาชิกต้องรู้ทางในการเล่นเองนะคะ แอดไม่ได้มานั่งบอกนะจ๊ะ ไม่มีกลุ่มในการวางเลขนะคะ ซื้อสูตรไปคำนวณเล่นเองได้เลยค่ะนะคะ สูตรซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ไม่มีมาเก็บยิบย่อยนะ เอาสูตรไปใช้ได้เลย ได้สูตรไปปุ๊บลองย้อนทำดูได้เลยค่ะ สูตรคำนวณง่ายๆนะคะ โดยการใช้เครื่องคิดเลข ไม่ใช่โปรแกรมนะคะ อ่า เห็นชัดแล้วเนาะ ครบแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวต่อไปแอดจะไปไลฟ์สดเล่นเว็บหวย อ่า ยี่กีให้ดูนะคะ ถ้าสะดวกนะ อ่า ดูห้างนะคะ ห้างค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เด่นวิ่งรูด แปด ศูนย์กับแปดค่ะ ตัวเจาะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า นะคะ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม อ่า เห็นชัดไหมเอ่ย อ่า สมาชิกที่ติดตามแอดหรือตามแอดนะคะ ถ้าหลุดเช้านี้ต้องขออภัยสมาชิกนะ แอดคิดตามสูตรเลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ แอดขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงถ้าดูไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ เพราะว่าเวลาแอดไลฟ์สดหรือว่าบอกแนวทางหวยต่างๆอาจจะได้เห็นก่อนเนาะ ทิ้งท้ายค่ะ สมาชิกท่านใดค่ะ สนใจซื้อสูตรหวยต่างๆนะคะ สามารถทักแอดมาค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะจ๊ะ ซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวไม่มีการจ่ายเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ สูตรสามารถใช้ได้ตลอดชีพมีเข้ามีหลุดนะ งดดราม่านะคะ ซื้อสูตรไปแล้วส่งสูตรให้ปุ๊บนะคะ ไม่มีการอ้างใดๆทั้งสิ้นว่าสูตรเหมือนกันเลยโวยวายดราม่านะคะ แอดบล็อกทันทีนะคะ เพราะถือว่าเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าคุณมีสูตรอะไรบ้างนะจ๊ะ โอเคค่ะ ยังไงขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆสำหรับเช้านี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าสะดวกแอดจะวางหุ้นสิงคโปร์ไต้หวันเกาหลี ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไลฟ์สดเล่นยี่กีกันนะคะ ขอจบไลฟ์สด หุ้นต่างๆตอนเช้านี้ สวัสดีค่ะ